เรื่องต่อไปที่พี่อยากจะให้ดูกัน แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ย concentrate นิดนึงก็คือให้ตั้งใจนิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นบ่อยในข้อสอบ entrance นั่นก็คือเรื่อง conjunctions รู้หรือเปล่าว่า conjunctions คืออะไร conjunction มาจาก verb conjoin แปลว่าสันธานเอามาติดกัน conjunctions ก็คือสันธานคำเชื่อมนั่นเอง เชื่อมประโยค conjunctions เนี่ยก็จะมีเยอะมากมายหลายตัว ซึ่งน้องก็ได้เห็นไปแล้วในที่เราเรียนเรื่อง adverb clause ซึ่งพี่ก็หวังว่าน้องๆเนี่ย ก็จะกลับไปดู เพราะมีคำเชื่อมเยอะมากๆในนั้นที่ควรจะจดจำและควรจะรู้ว่ามันมีความหมายยังไงใช้ยังไง ส่วนไอ้ที่พี่จะมาพูดวันนี้ก็จะเป็น conjunction ที่เพิ่มมาจาก adverb clause นั้นจำได้ใช่ไหม adverb clause มีตั้งเยอะ มีตั้ง เก้า อย่างมั้งที่เป็น adverb of time of place of manner อะไรนั่นน่ะ น้องไปดูเพราะสำคัญ อันนี้พี่ก็จะมาเพิ่มอีกนิดหน่อยๆไม่มากหรอก มีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ตัวได้มั้ง อันแรกที่อยากจะพูดเลยก็คือ as well as well เนี่ยเป็นแปลว่า too หรือว่า also เช่นกัน ใช้คล้ายๆกันแต่ว่าความไฮโซนี่ก็จะต่างกัน ถ้าน้องใช้แบบว่า as well เนี่ยเราจะดู oh very sophisticated very ไฮโซมากค่ะน้องๆ คือมันจะดูระดับแบบการใช้คำของเราดีขึ้น แต่จริงๆมันก็แปลเหมือน too กับ also as well เช่นกันก็จะอยู่ท้ายประโยค มีประโยคตัวอย่าง เช่น โอ้ยโอ้ยออกไม่ได้อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอเค บอกว่า เห็นไหมเอ่ยก็บอกว่า after the economic crisis the government revised all the former strategies and all the personnel as well หลังจากที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย รัฐบาลก็เลยทบทวน กลยุทธ์เก่าๆ ทั้งหมดแล้วก็เกี่ยวกับพวกบุคคล ฝ่ายบุคคลต่างๆ เช่นกันคือทบทวนเรื่อง strategies and also นั่นเอง all personnel แต่ว่าจะใช้ไฮโซใช้ท้ายประโยค as well อันที่สอง as well เหมือนกัน แต่เป็น as well as as well as คือ and ดีๆนี่เอง ใช้เหมือน and ได้เลย เชื่อมนามจะเชื่อมอะไรก็เชื่อมไป ส่วนใหญ่ใช้เชื่อมนาม อย่างเช่นบอกว่า John as well as James played in this match John และ James เล่นในเกมนี้ ใช่มัน and เลย แต่อย่างที่พี่บอกมันแสดงความไฮโซของน้องๆนะคะ conjunction ตัวต่อไป นี้เรารู้จักกันดี both จุดๆ and คือและนั่นเอง and ทั้งอันนี้และทั้งอันนั้น คือมีสิ่งของสองอย่างถูกไหมก็จะพูดถึงสิ่งของสองอย่างนี้โดยใช้ both กับ and มาเชื่อม บอกว่า he is both smart and handsome เขาทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งหล่อ โอ้โห อย่างนี้พี่นี่ขอแต่งงานไปเลยนะคะน้องๆ ยกขันหมากเองเลยค่ะ สินส่งสินสอดไม่ต้องให้กับพี่ให้เอง แล้วก็เลี้ยงเองนะคะ อยู่บ้านเป็นพ่อบ้านเฉยๆก็พอ นั่นคือเราอยากจะบอกว่าเขาเป็นทั้ง smart และเขาทั้งหล่อ อะไรมาเชื่อม he is smart and handsome พูดเฉยๆใช่ไหมใส่ both เข้าไปว่า โอ้โห มันช่างเป็นคุณสมบัติที่ควบคู่กันจริงๆเลยอะไรเงี้ย ใช้ both ใช้ and มาเชื่อม ตัวต่อไปคือคำว่า still แล้วก็ yet still เนี่ยเราใช้บ่อยๆก็คือว่า มันแปลว่ายังคงใช่ปะอย่างเช่นบอกว่า I still love you อันเนี้ยใช้ขยาย love ใช่ไหมยังคงรักอยู่ แต่ว่าอันนี้ต่างกันจะใช้เป็น conjunction เป็นคำเชื่อม แปลว่า but แปลว่าแต่นั่นเอง แต่ว่ามันต่างกันไง ต่างที่ความไฮโซอีกเช่นกันค่ะน้องๆ ถ้าน้องๆใช้ yet ใช้ still นี่แบบ โอ้โห แบบทำไมรู้เยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างมากคือถ้าน้องไม่เอาไปเขียนน้องก็สามารถรู้ว่า สมมติเราอ่านใน text เราอ่านใน passage เนี่ย เราจะได้รู้ว่าเออไอข้อความเนี้ยมันขัดแย้งกันนะ ไม่ใช่แบบ yet yet อะไรอะ still อะไรอะไรเงี้ย อย่างเช่นบอกว่า he is very wealthy เขารวยมากเลยนะ yet หรือ still unhappy รวยมาก แต่ไม่มีความสุขเลย ตรงกันข้ามถูกไหมโหเนี่ยโซบวกเลย positive มาก แต่ unhappy ลบ conjunction ตัวต่อไป ตัวที่ห้าก็คือคำว่า nevertheless ตอนแรกเนี่ยโหแบบ stress ไม่ค่อยเป็นนะคะว่าแบบว่าเอ้ยมันมันต้อง nevertheless มีตั้งสี่พยางค์ใช่ปะเฮ้ยมัน stress ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ nevertheless หรืออะไรเงี้ยตอนแรกๆที่มาแบบว่ายังไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นคำที่ค่อนข้างไฮโซใช่ไหมไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยก็ stress ผิด ปรากฏว่ามารู้ทีหลังมัน stress ตัวสุดท้าย nevertheless อะไรเงี้ยฟังแล้วไฮโซนะคะ มันแปลเหมือนกับคำว่า however หรือว่า but นั่นเอง พวกเดียวกับแบบตรงกันข้าม หรือว่า in contrast ใช้แทนกันได้เลย แต่มันจะเป็นศัพท์ที่ไฮโซอย่างที่พี่บอกนะคะ ลองใช้ however ก็ไฮโซแล้วนะคะไฮโซกว่า but นิดนึง แต่ใช้ nevertheless ปุ๊บโอ้โหแบบสุดยอดมาก ตัวอย่างเช่น there was little hope of success โอ้โหแบบมีแบบความหวังนี่ริบหรี่จังเลยอะแบบความหวังที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยริบหรี่ริบหรี่ little hope of success nevertheless อันนี้ลบมากเลยใช่ไหมแต่ถึงอย่างไรก็ตาม they decided to perform the operation ถึงแม้จะมีแบบความหวังที่จะประสบความสำเร็จอันน้อยนิดริบหรี่ก็ตาม แต่ว่าเขาเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะแสดงก็คือทำ operate งานต่อไป คือยังทำงานอยู่ นี่เป็นบวกเลย แสดงว่าเอ้ยข้างหน้าถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ก็ยังจะทำอย่างอื่นต่อไป คือไม่ใช่ว่า give up หรือว่ายอมแพ้ไปซะทีเดียว บอกความขัดแย้งกันกับประโยคหน้ากับประโยคหลังคำต่อไปคำเชื่อมคำต่อไปก็คือ เมื่อกี้ห้าแล้วใช่ปะหก on the one hand จุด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  on the other hand อันนี้เนี่ย คนชอบสอบว่ามันเหมือนกับคำว่า however เป็นการตรงกันข้ามกัน เป็นข้อความตรงกันข้ามกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ โอเค มันอาจจะเป็นตรงกันข้ามกันนิดนึง แต่ว่ามันเป็นการให้ option ให้ข้อเลือก มันไม่ใช่ว่า เออ เขารวยแต่ไม่มีความสุข นี่มันคือเห็นเด่นชัดว่า อันนึงบวก อันนึงลบ แต่ on the other hand on one hand เนี่ย จะใช้เหมือนว่า ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็ตาม ก็ยังมีทางเลือกอีกอันหนึ่งอย่างเช่นดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นชัดๆก็บอกว่า on the one hand ในมือข้างหนึ่งก็คือ คือข้างหนึ่งนั่นเอง I really want to try to go out with him อยาก ฉันอยากจะลองไปคบกับเขาดู but on the other hand แต่ก็อีกใจหนึ่งเนี่ย I don't want to break up with John ยังไม่อยากเลิกกับจอห์น ภาพก็คือว่าก็คบกับจอห์นอยู่ตอนนี้ I เนี่ยคบกับจอห์นสองอาจจะดีก็ได้ แต่บังเอิญมีอืม him อ่าใครดีเนาะชื่ออ่าชื่ออ่าฮิวเข้ามาก็แล้วกันยืมพี่ฮิวแจ็คแมนมาเล่นสักหน่อยฮิวก็เข้ามาโหหล่อล่ำเท่รวย อยากคบเหมือนกันนะ มีสองจิตสองใจละหนึ่งใจก็อยากไปคบกับพี่ฮิวเพราะว่าโอ้โหแบบแบบสเปคบาดใจมากอะอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากเลิกกับจอห์นเพราะก็ดีอยู่แล้วคบมานาน อันนี้คือมันเป็นการแสดงทางเป็นการแสดงความขัดแย้งในใจนิดนึง แต่มันมี option ด้วยอย่างเงี้ยไม่ถึงกับ contrast ไม่ถึงกับขัดแย้งกัน totally เหมือน however nevertheless หรือ in contrast หรือ but หรือ still หรือ yet ไปเลย แต่ก็ก็ถือว่าเป็นการขัดแย้งนิดๆในใจอะไรเงี้ย ต่อไป จะเป็นคำเชื่อมว่า otherwise หรือว่าจะใส่ or ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ else อันนี้จะแปลว่ามิฉะนั้นคำเชื่อมบางคำเนี่ยรู้คำแปลไว้ก็จะดี เพราะว่าจะได้ใช้ถูกไม่ไม่มึนงงอะไรเงี้ย